นี่ท่านผู้ชมด้วยครับนี่อยู่ช่องซับแอนโลบิก
The TV
เย้ วันนี้นะครับเราจะมาเป็นของ rare item มากๆเลยนะครับ
ใช่เพราะว่า
น่าจะเป็นขนมตอนเด็กๆเลยที่คนเคยกินแน่ๆโอ้ยังไม่จึงเบิกนั่นก็คือยำยำช้างน้อยนี่เอง
น้ำยำช้างน้อยค่ะ ทุกคนก็ชอบนะเพราะว่ามันแถมสติ๊กเกอร์ให้ด้วย
อันนี้คือของนิชาของผมอยู่บนรถนะครับเราจะไม่ให้ดูครับว่าเราได้ <laughs> เรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้นะครับคือแพ็ค12ห่อหรือ 24 นะครับผมได้12ห่อนะครับมันจะได้
ของฉันของชายค่ะก็ได้เป็นเท่าไหร่
แพ็ค12เหมือนกันนะครับ อันนี้รสต้มยำกุ้งครับ อันนี้รสข้าวโพดนะครับ ผมชอบมากเลยนะ
นี่แล้วก็เราค่ะจะมาให้ดูสติ๊กเกอร์กันค่ะ
ยังไม่ต้องนี่แกจะแกะชาไปดูช่องตัวเองก่อน
นะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนเลยนะ นี่ค่ะ
นี่คือของชายครับของผมนะครับผมไม่เฮ้ยบนรถนะครับ นี่นะครับ มันก็คือทาดานี่นั่นเองนะครับ
ถ้าหนูนะคะจะไม่แกะเพราะหนูก็ถ่ายคลิปของตัวเองเหมือนกันค่ะหนูขอไปถ่ายคลิปของตัวเองก่อนนะคะ
นี่นะครับก็คือแพ็ค12นะครับ ถ้าเกิดเป็นของแรหรือว่าของที่หาได้ง่ายครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้ถ้าเกิดคอมเมนต์ได้ถ้าเกิดใครรู้เกี่ยวกับอันนี้นะครับ ว่ามันเป็นของแรหรือว่าของที่แบบว่าหาได้ยากนะครับ ถ้าเกิดใครรู้นะครับก็ช่วยบอกนะครับ ว่าเป็นของแรหรือของที่หายากหรือว่าของที่หาง่ายจะตามร้านทั่วไปนะครับอย่าลืมบอกกันด้วยนะครับ เย้12ห่อนะครับอันนี้นะครับก็คือรสข้าวโพดนะครับ จริงๆมันดูด้านหลังได้ไงมันเขาทำไปอย่างนี้ไงเรามันดูด้านหลังได้แต่ว่าเราจะไม่ให้ทุกคนรู้ให้มันรู้ตอนที่เราแกะครับอ๋อผมชอบมากอ่ะเนี่ย ผมชอบมากเลย โคตรชอบเลยนะแต่ว่า แต่ได้กินไปแล้ว ผมกินวันละห่อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมากินนะครับ กินให้ดูกันนะครับ ก็จะดูสติกเกอร์นะครับว่ามี ถ้าเกิดซื้อแพ็ค6ห่อมันจะแถมอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารีวิวครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้าเกิดคลิปนี้คอมเมนต์ได้นะครับถ้าเกิดใครชอบกินยำๆนะครับช้างน้อยนะครับ สามารถ คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครสะสมสติกเกอร์นะครับ ผมถ้าเกิดยูทูบเบอร์ชื่อดังดูนะผมขอ ถ้าเกิดใครคลิปนี้ยูทูบเบอร์ชื่อดังดูนะครับผมนะครับขอท้าช่องทั้งหมด2ช่องด้วยกันครับนั่นก็คือช่องของพี่ดีเจแล้วก็ช่องของเฮฮาทีวีนะครับถ้าเกิด2ช่องนี้เข้ามาดูก็อย่าลืมสะสมด้วยนะครับ2แบบนะครับแบบสีชมพูข้างหลังสีชมพูครับ แล้วก็แบบนี้นะครับผมท้าแล้วครับถ้าเกิดชนะครับให้ชนะไปเลยครับถือว่า พี่ดีเจกับ พี่กับเฮฮาทีวีนะครับเก่งมากครับพี่นี้ก่อนสวัสดีครับบ๊ายบา
นี่
ย
อย่าลืมอ่ะอย่าลืมซื้อยำยำช้างน้อยที่จะได้สติกเกอร์ด้วยนะคะ
ผมขอท้าแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับนี่ครับท้าอย่างนี้นะครับ ระหว่างช่องของ
เฮฮา
พี่ดีเจเฮฮาทีวีแล้วก็ช่องของพี่ดีเจด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับบ๊ายบา
แล้วก็อย่าลืมไปสะสมด้วยนะคะสติกเกอร์
ย แบบสวยๆ